พันมา
ไม่ไม่ใช่ปฏิสนธิ
ไม่ใช่ปฏิสนธิ
เออ
อย่าไปว่า
ดี
รุ่นนี้
ไม่ใช่ปฏิสนธิ
โอ้ยรุ่นนี้เนี่ยขอเธอ
ขอเธอ ขอบิณฑบาตเธอ
ถ้า ขอขอ
ยังยังผมยังไม่ยังไม่บิณฑบาต
เออเฮ้ยถ้ารุ่นเดียวกันเนี่ยเนาะ ขอเธอไหมเรา ก็เลยเออคิดว่า ดีเป็นกิจกรรมที่ น่าสนับสนุนส่งเสริมเนี่ยอย่างน้อยครูระดาวันเนาะกับเหมือนพี่คนหนึ่ง ก็เลยว่าอ่ะลูกศิษย์อยากป้ากันอยากพบ มาป่ะ
อันนั้นน้องแม่ยายผม
นั่นเลย แล้วจากไอ้ที่อยู่นู้นก็
เหมือนเลย
นะ แล้วบอกให้เลยว่า
เหมือน
เห็นเธอรักกันผูกพัน
อันนี้เจ๊แต๋วน้อยนั่นแต๋วใหญ่
แต่ว่าไม่อยากให้
เหมือนเอามา
ปิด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 
เดี๋ยวจะให้ใบแดงนะเนี่ย ไม่อยากให้ว่า หมู่พวกเธอมีความรู้สึกว่าแค่นี้อะไรเงี้ยแต่นั่นคือเราเฉพาะกิจเนาะเออแต่ว่าไอ้ตรงกลุ่มหมู่ใหญ่เนี่ยโอเคอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้เธอ กูเชื่อมั่นพวกเธอก็สามารถที่จะพูดกันให้เข้าใจได้ คนเรานี่กูบอกเลยว่ามีเพื่อน เนาะเหมือนภาษิตจีนเนี่ยนกไม่มีขนคนไม่มีเพื่อนเนี่ยคิดเอา
รุ่นสามสี่จอหอ
จ้า
นกมีขน
ย่อมไหมเรา
นกมีขนคนมีเพื่อนสามสี่จอ
จ้า
มันต้องกับมีปีก ไม่สัญลักษณ์รุ่นเรา
เฮ้ย เนี่ย
สามสี่จอ
เพราะฉะนั้นนี่เธอรักกันเถอะ
ยังทำได้นะ
แต่ว่าวันเนี้ยอย่างพวกเธอวันเนี้ย
เป็นเล็กน้อยเลยท่านอาจารย์แล้วพวกเองนะแก่เกินแกแล้ว
มีเหตุการณ์อย่างนี้แต่ความบริสุทธิ์ใจจริงใจเนี่ยเรามีให้กันเนี่ยเพราะฉะนั้นไม่มีปัญหา ก็ให้อภัยกันเข้าใจกัน เนาะ
พูดอย่างนี้ให้อภัยกันแล้วใช่ไหม
นี่ที่พูดเนี่ยคือว่าคนไหนได้บอกคนไหนเนี่ย
อันนี้บอกมันให้รู้ แล้วมันก็สังเกตมันแล้วมันให้อภัยแล้ว
บอก อาจารย์ อาจารย์บอกทั้งสองทางคะ
เออ
เองเป็นคนกลางเชิงยากเนาะ
เออทางนี้เขาไม่อะไรแต่ว่า แต่
โอ้ยกระจอกค่ะ
เนาะ แล้วก็ฝากว่า
แต่แต่ได้ยินไอ้คนเนี่ยมันน่าเบื่อมันชื่อเจตู้
เออ
พูดมากชิบหาย
มันมันไม่คอยใส่ร้ายเลยมัน
นี่